สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาเก็บตกหนึ่งเรื่องราวที่มีเพื่อนๆบางท่านได้ถามไถ่กันเข้ามามาฝากกันนะครับ กับมุมมองของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามถึงเรื่องอนาคตของดังวานลัมในประเทศญี่ปุ่นและก็ทีมชาติเวียดนาม หลังจากที่อดีตผู้รักษาประตูของทีมเมืองทองยูไนเต็ดย้ายไปร่วมทีมระดับท็อปของศึกเจลีกหนึ่งอย่างเซเรโซ่ โอซาก้าแต่ว่ายังไม่ได้รับโอกาสให้มีชื่อแม้กระทั่งบนม้านั่งสำรองแถมล่าสุดยังมีข่าวออกมาว่าไม่ปรากฏชื่อของเขาในทีมชาติเวียดนามชุดเตรียมทีมฝึกซ้อมเพื่อสู้ศึกคัดบอลโลกที่ประเทศ ยู เอ อี ในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ด้วย ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยแฟนลูกหนังชาวเวียดนามเขาจะมีมุมมองกับโอกาสของดังวานลัมในศึกเจลีกและก็ในทีมชาติเวียดนามอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยแฟนบอลคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงสถานการณ์ของดังวานลัมที่ยังไม่มีชื่อแม้บนม้านั่งสำรองในเกมเจลีกกับเซเรโซว่าเป็นแบบนี้แล้ววานลัมจะสามารถเล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้อย่างไร แน่นอนว่าเราจะต้องใช้งานตรานตวงที่มีผลงานที่สม่ำเสมอ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ยังได้มากล่าวด้วยความเชื่อมั่นว่ามันควรที่จะยังคงเป็นวานลัมการได้ฝึกซ้อมกับทีมสำรองที่นั่นมันยังดีกว่าหลายคนที่นี่เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้มากล่าวคล้ายๆกันครับว่า มันยังคงต้องเป็นดังวานลัมการได้ฝึกซ้อมทุกๆวันกับทีมระดับท็อปของญี่ปุ่นมันดีกว่าการได้ลงเล่นในวีลีก ส่วนคนต่อมาก็ได้มาเปรียบเทียบผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนามทั้งสองคนนี้ว่า วานลัมนั้นแข็งแกร่งกว่าตรานตรวงนั้นอ่อนแอมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงวานลัมไปอีกว่าเขาได้ฝึกซ้อมในสภาพแวดล้อมที่มันมีระดับ มันเหมือนกับแมตต์ไรอันของอาร์เซนอลนั่นแหละที่จะยังคงได้เป็นมือหนึ่งของทีมชาติออสเตรเลีย แต่อย่างไรก็ตามชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์โต้แย้งแล้วว่าแต่การที่เขาไม่ได้ลงสนามมันจะสูญเสียรูปแบบในการเล่นการฝึกซ้อมเนี่ยยังไงมันก็ไม่ดีเท่ากับการได้ลงแข่งขันในสนามจริงหรอกนะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวเสริมว่าวานลัมเนี่ยไม่ได้ลงแข่งขันมาหลายเดือนแล้วนะ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ให้ข้อมูลว่าเมื่อวันก่อนผมได้มีโอกาสดูวิดีโอการฝึกซ้อมป้องกันประตูในระยะประมาณ สิบหก เมตรของเขาร่วมกับผู้รักษาประตูชาวญี่ปุ่น ดังวานลามนั้นโดนยิง ห้า ครั้งรับได้เพียงแค่ หนึ่ง หรือ สอง ลูกเท่านั้น เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวด้วยว่าดูวิดีโอการฝึกซ้อมของเขาแล้วมันยังคงมีสิ่งที่เขายังคงต้องปรับตัวอีกมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่ได้เห็นการฝึกซ้อมของดังวานลัมที่โอซาก้าว่าหลังจากที่มีเรื่องของโรคระบาดและผ่านการกักตัวเนี่ยผมมองว่าปฏิกิริยาตอบสนองของเขาได้ตกลงมาเป็นอย่างมาก ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองถึงอนาคตของดังวานลัมในประเทศญี่ปุ่นว่า เขาคงต้องรอโอกาสไปถึงช่วงกลางฤดูกาลเป็นอย่างน้อย ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวเปรียบเทียบวานลัมกับผู้รักษาประตูในทีมเซเรโซว่า เขายังไม่ดีเทียบเท่ากับผู้เล่นสองคนก่อนหน้าเขา มันจึงดีกว่าที่จะยอมรับว่าผู้เล่นญี่ปุ่นและเกาหลีนั้นมีคลาสที่มันเหนือกว่าเรา ดังนั้นมันจึงคุ้มค่าแล้วในการไปเรียนรู้และพยายามทดลองต่อสู้ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวไปถึงโกมือหนึ่งของทีมเซเรโซอย่างคิมจินฮยอนอีกด้วยว่า คุณได้เห็นผู้รักษาประตูชาวเกาหลีใต้เล่นหรือเปล่า วานลัมยังเทียบชั้นไม่ได้เลย เขามีการตอบสนองที่รวดเร็วมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า ดูผู้รักษาประตูชาวเกาหลีเซฟแล้วมันแตกต่างมาก ปฏิกิริยาของวานลัมนั้นมันช้าไปเลย แต่แฟนบอลชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ยังมองโลกในแง่ดีครับว่า เดี๋ยววานลัมก็น่าที่จะต้องได้รับโอกาสให้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องแล้วก็เกมฟุตบอลด้วย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มีความเชื่อที่ว่า แน่นอนว่ามันยังคงมีโอกาสสำหรับเขาอีกมากมายในประเทศญี่ปุ่น ทั้งฟุตบอลถ้วยรายการเจลีกครับ แล้วก็รายการเอ็มเพอเรอร์ครับ ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า บางทีเนี่ยเขาอาจจะรอให้มีการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเจลีกเพื่อถ่ายทอดมาที่ประเทศ Vietnam ก่อน ถึงจะใส่ชื่อของดังวานลัมเข้าไปเป็นตัวสำรอง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ในเชิงหมดหวังครับว่า ผมคิดว่าโอกาสที่จะได้ลงสนามในเจลีกของดังวานลัมมันน้อยยิ่งกว่าตอนที่กงเฟืองไปที่นั่นซะอีก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แนะนำว่า ผมคิดว่าผู้เล่นชาวเวียดนามควรที่จะไปเริ่มต้นที่เจลีกสองจะเหมาะสมมากกว่า แล้วเมื่อปรับตัวได้มันจะง่ายในการขึ้นไปเล่นในเจลีกหนึ่ง แต่แฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ในฐานะของผู้รักษาประตูแล้ว คุณจำเป็นที่จะต้องรอคอยโอกาส เมื่อใดที่โกมือหนึ่งมีฟอร์มตกหรือว่าได้รับอาการบาดเจ็บ คุณก็จะต้องลงไปในสนามและคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ให้ได้ เหมือนกับดีนแฮนเดอร์สันของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นละ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า มันไม่สำคัญเลยว่าคุณจะพูดกันอย่างไร ยังไงเจลีกมันก็ยังเหนือกว่าไทยลีกและก็วีลีกมาก ดังนั้นมันจะยังคงเป็นงานที่หนักในการที่วันลัมนั้นจะได้ลงเล่นเป็นตัวหลัก ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ตำแหน่งผู้รักษาประตูมันเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงน้อยที่สุด เว้นเสียแต่ว่าโกมือหนึ่งนั้นฟอร์มตกหรือว่าได้รับบาดเจ็บ แต่อย่างไรก็ตาม ในตอนนี้ดังวานลัมยังไม่มีชื่อแม้เป็นกระทั่งตัวสำรองเลย มันจะเป็นงานที่ยากมากสำหรับเขา มาที่คอมเมนต์ต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ที่ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ผมขอสรุปสั้นๆเลยนะ อย่าหวังว่าจะไปเป็นตัวหลักเลย เราลองถามตัวเองดูซิว่า ในตอนนี้ทีมในวีลีกมีผู้เล่นจากลาวหรือว่ากัมพูชาที่ได้ลงเล่นเป็นตัวหลักบ้างหรือเปล่า แล้วคุณก็จะได้รับคำตอบในทันที ส่องกระจกดูซะก่อน แล้วคุณจะสามารถยอมรับความเป็นจริง ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองในประเด็นนี้จากแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามที่เป็นเรื่องราวที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งเราก็ต้องติดตามดูกันต่อไปครับว่าโอกาสแรกของดัง วาน ลัมกับทีมชุดใหญ่ของเซเรโซ่ โอซาก้ามันจะมาถึงกันเมื่อไหร่ ส่วนในเรื่องที่เขาหลุดทีมชาติชุดคัดบอลโลกของ Vietnam เนี่ย จากที่ผมได้เช็คข่าวจากทางสื่อของที่นั่นก็ยังมีบางแหล่งข่าวครับที่เชื่อกันว่าทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่ง Vietnam อาจจะมีการวางแผนให้ดัง วาน ลัมนั้นเดินทางตามไปสมทบกับทีมที่ประเทศ ยู เอ อี ในช่วงปลายเดือนนี้เลย ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันครับว่ามันจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความผิดพลาดหรือว่าติดขัดในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ